สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันศุกร์ที่ 11 ครับ 11 มกราคมครับ 2567 ครับวันนี้ก็เด็กๆหลายโรงเรียนนั้นมีการฉลองวันเด็กกันล่วงหน้านะครับ โอ้ก็ขอให้แช่มชื่นมีความสุขกันในวันเด็กแห่งชาตินี้นะครับแม่ วันนี้อากาศก็จะเหมือนเดิมครับ จะขมุกขมัว ไม่รู้ว่าหมอกหรือควันของพี่เบิร์ดนะครับแม่ดูก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยหลายคนป่วยครับโรงพยาบาลมีการแจ้งมานะครับว่า ป่วยด้วยอาการทางเดินหายใจเยอะมากๆช่วงนี้ก็ต้องระวังนะครับโควิดก็ยังไม่หมด <laughs> นะครับก็รักษาสุขภาพกันดูแลกันตัวเองให้ดีๆนะก่อนอื่นก็ต้อง ขอบคุณครับสปอนเซอร์ เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นะครับ บูมดีแดก620 บาทครับสกัดจากเม็ดไวน์องุ่นแดงนะครับทำให้ ร่างกายสดชื่นปรับสภาพความสมดุลของร่างกายครับช่วยทำให้อารมณ์แจ่มใสนะยืดการใช้งานของอวัยวะภายในนะครับรวมทั้งผิวพรรณนะผมเผ้านะโอ้โหนะจะรู้สึกว่ามันรู้สึกกระชุ่มกระชวยแล้วมันรู้สึกแม่มันเป็นหนุ่มคงกระพันแน่ <laughs> นะครับ620 บาทส่งทั่วไทยครับในนี้จะมีทั้งหมด20 เม็ดพี่ๆหลายท่านสั่งไปแล้วหลายหนแล้วก็สั่งซ้ำอีกซ้ำอีกก็อยากให้ลองเปิดใจดูนะเป็นการสนับสนุนช่องTeeHuayกันด้วยอันนี้ของส่วนตัวเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก่อนจะเข้าเรื่องของภาพบรรยากาศนะเมื่อวานนี้ก็มีข่าว นะว่า Arsenal ได้มีการยื่นซื้อบิดนะครับนักเตะของเคตาเฟ่นะคนนี้นะครับเขาคือบรอจาโมเยโรนะครับนี่คนนี้ ก็ถือว่า เป็นนักเตะเคตาเฟ่แต่คนนี้ก็ยืมตัวมาจากเรอัลมาดริดนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ยืมตัวมาแล้วตอนนี้มาจบอยู่ที่เคตาเฟ่แล้วก็ถือว่าผลงานในลาลิกาก็ทำผลงานได้ดีนะครับเพียงแต่ว่า <laughs> ข่าวที่มันออกมาเนี่ยเมื่อวานเนี่ยผมเห็นนะแต่ผมไม่เอามาพูดเพราะว่า มันมีข่าวจากเดอะซันไง เดอะซันน่ะทุกคนก็รู้จักแล้วผมไม่บูลลี่แล้วกันนะสำหรับผมรู้สึกว่าผมไม่ให้ค่าของสำนักข่าวนี้นะครับเขาบอกว่าเราสนใจยื่นไป นะยื่นไป ประมาณ22ล้านปอนด์นะครับนะแต่ว่าโดน reject กลับเพราะว่าเคตาเฟ่ต้องการ39ล้านปอนด์อันนี้คือประเด็นที่1นะครับแต่จริงๆแล้วไปดูเนื้อใน ว่าข่าวนี้จริงหรือไม่จริง ตัวของโบรจาเนี่ยนะครับ มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่20ล้านยูโรแค่นั้นเองนะ20ล้านยูโรแค่นั้นเองนะ แต่ว่ามีข่าวว่า Arsenal ยื่นไป22ล้านปอนด์ มันเป็นความเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าค่าฉีกสัญญามันเป็นตัว buy clause เขาอยู่ที่ประมาณ20ล้านยูโรเพราะนั้นถ้าเผื่อเรายื่นจริงยื่นแค่20ล้านยูโรหรือว่า20ล้านปอนด์22ล้านปอนด์ประมาณเนี้ยไม่เกินเนี้ย ก็สามารถได้แล้วเพราะมันมี clause fix บังคับอยู่ครับแหมและข่าวบอกว่าเรายื่นเสนอไป22ถึง25ล้าน <laughs> เป็นไปได้เหรอ clause มันมีอย่างนั้นนะครับเพราะว่าพูดง่ายๆผมว่าคนเขียนของซันคงลืมไปว่าตัวนักเตะมีค่า clause ตรงนี้อยู่นะ clause ตรงนี้จะมีสำหรับทีมที่จะมาซื้อทุกคนเลยยกเว้นทีมเดียวที่ไม่สามารถซื้อในราคานี้ได้ก็คือบาร์เซโลนา <laughs> เรอัลมาดริดเขาทำตัว fix cost ตรงนี้ไว้นะครับเพราะฉะนั้นข่าวมันก็เลยแบบ มันเฉยๆอ่ะ <laughs> มันไม่ได้แบบตื่นเต้นตูมตามแล้วเมื่อไหร่ก็ฉะนั้นพอเวลาเราเสพข่าวเราดูข่าวก็ต้องดูด้วยนะยิ่งประเภทมาจากสำนักข่าวที่แบบ <laughs> มีหลายคนบอกว่าพี่น้องผมบอกว่าถ้าเจอข่าวสำนักเนี้ยวิ่งหนีเลยครับพี่ <laughs> ก็จริงกันนะแม่งมั่วไอ้พวกนี้นะครับเดี๋ยวจะมาหาว่าที่ TeeHuay เอาข่าวมั่วมาอีกนะครับก็ค่อยๆวางฟังหูไว้หูอ่ะพูดถึงเมื่อวานนี้บรรยากาศการซ้อมครับโอ้โหแต่ผมพยายามส่องนะ ผมพยายามส่องในไลน์ของพี่บึกโทมัสปาสเตครับแต่ว่าผมมองไม่เห็น ใครเห็นก็บอกมาหน่อยนะ <laughs> อาจจะอยู่ในการ private ซ้อมไหมหรือว่าอะไรไหมนะครับแต่ว่าเห็นในไลน์ของยูเลียนทิมเบอร์ครับซึ่งมีภาพเคลื่อนไหวเรียบร้อยแล้ว โอ้โหซ้อมแบบจริงจังแล้วก็ดูหนักหน่วงแล้วครับยูเลียนทิมเบอร์มนุษย์ไม้ส่งสัญญาณว่าเฮ้ยหายแล้วหรือเปล่านะครับแต่ดูการซ้อมของเขาแล้วเนี่ย เป็นภาพปะภาพเคลื่อนไหวนะอุ้ยดูการซ้อมดูการวิ่งแล้วแม่ เหมือนกับมนุษย์ไม้จะกลับมาแล้วนะครับก็ต้องตามลุ้นกันว่า จะกลับมาช่วยทันในแมตช์ที่จะเจอคริสตัลพาเลซ นี้เลยไหม นะส่วนการเป็นเจซุสก็มีภาพการซ้อมแล้วเช่นกันครับ กลับมาฟิตซ้อมสมบูรณ์แบบซ้อมท่ามกลางแดดนะแดดอ่อนมั่งแดดแรงมั่ง <laughs> ของดูไบนะครับก็ทำให้นักเตะรู้สึกมีความสดชื่นกระชุ่มกระชวยนะเราต้องเข้าใจไงหนีหนาวอ่ะโอ้โหอังกฤษแม่งทั้งหนาวทั้งฝนทั้งหิมะแล้วมันก็หนาวเหน็บ เจ็บขั้วกระดูกใครเคยหนาวจนหูหลุดบ้างอ่ะ <laughs> นั่นแหละอาการนั้นน่ะแต่พอได้ไปอยู่ในบรรยากาศอยู่ในภูมิประเทศที่มีความอบอุ่นนะโอ้โหลงซ้อมท่ามกลางสนามหญ้าที่เขียวขจีบรรยากาศอย่างเงี้ยโอ้เขาคงชอบไงแต่ยุโรปคงชอบครับได้รับไอแดดมันรู้สึกกระชุ่มกระชวย <laughs> แต่ถ้าเราไปอารมณ์แดกแน่นอน <laughs> นะครับก็มันก็เป็นวิถีของฟุตบอลอย่างเงี้ยและได้เห็นนักเตะหลายคนครับทั้งเอมิลสมิธโลเรามีนักเตะวัยรุ่น3คนนะ มีวานเนลลี่มีวอเตอร์แล้วก็มีประตูอีกคนนะแต่ผมไม่เห็นซูซ่าไม่รู้ซูซ่าไม่ได้ไปหรือเปล่านะเขาบอกว่าหนีนักเตะไปประมาณ ไม่หมดทุกคนสำหรับนักเตะวัยรุ่นนะครับนอกนั้นชุดใหญ่ไปกันหมดแต่พยายามส่องดูวิเอล่าเจ้าผอมก็ไม่เห็นนะก็เดี๋ยวคงจะมีภาพแหละนะครับนอกนั้นหลายๆคนเนี่ย ถือว่าไปกันครบสบายๆเลยบุกโยซาก้าครับ ทั้ง พี่เลนดอร์ซาเจ้าผอมผมเห็นแล้ว <laughs> โอ้แม่งแอบนี่หว่า เห็นแล้วครับอยู่เหนือหัวไหล่ของบุกโยซาก้าพี่น้องเห็นใช่ไหม <laughs> เห็นแล้วเจ้าผอมก็มีการหายบาดเจ็บแล้วเช่นกันนะครับเพราะนั้นก็แม่วันนี้เต็มทีมนะแอรอนแลมเดลครับแหมทำไมเราไม่เห็นภาพนี้วะไม่เงี้ยกลับมาแล้วนะหวังว่าการ ถูกใบแดงแล้วก็การมีการบาดเจ็บคงทำให้เจ้าผอมโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมีความรู้สึกว่า กระหายที่จะลงสนามเพื่อพร้อมที่จะลง ไปพิสูจน์ฝีมือแล้วผมบอกให้เจ้าผอมเนี่ยมีอาวุธนะครับมีทรงขอให้ได้ ลงได้ให้ได้อะไรบ่อยๆแล้วกันนะมันเดี๋ยวน้องมันจะเริ่มปล่อยของเองนะก็ ภาพรวมในการที่จะ ภาพซ้อมภาพอะไรพวกนี้ผมก็ถือว่าคงจะดีมีประโยชน์แล้วก็คงได้พูดคุยกันนะครับสำหรับการ แข่งขันทั้งหมด 20 แมตช์ที่ผ่านมาว่าเราเกิดอะไรขึ้นแล้วเรามีข้อดีข้อเสียข้อผิดพลาดตรงไหนผมว่าคงได้คุยกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องของ พี่มิเกลอาร์เตต้า มิเกลอาร์เตต้าครับเนี่ย สัญญาจะหมดในเดือนมิถุนาคมปีมิถุนายนปี 2025 เพราะฉะนั้น มิถุนายนหน้าสิ้นสุดฤดูกาลหน้าครับปี 2024-25 สัญญาของพี่มิเกลอาร์เตต้าจะหมดลง และตอนนี้สัญญาก็จะเหลืออยู่ประมาณปีครึ่งใช่ไหมปีกับ5เดือนแต่ยังเงียบอยู่ในเรื่องของการต่อสัญญาครับยังมีความเงียบเชียบยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นไม่รู้ว่ายังมีการพูดคุยกันมาแล้วหรือยังหรือมีการหยั่งเชิงมีการดูลาดเลาอะไรก่อนหรือเปล่า มันก็มีความคิดวิเคราะห์ไปใต้ต่างๆนานาว่าเอ๊ะบอร์ดจะเอายังไงเพราะว่าสัญญาเหลืออยู่ปีหนึ่งความจริงมันคงต้องมีการคุยต้องมีการอะไรแล้วก็ไหม อย่างที่เหมือนนักเตะบางคนที่สัญญาเหลือ1ปีก็จะเรียกคุยมีการต่อนู่นต่อนี่ แต่ที่มาพูดตอนนี้ ผมไม่รู้จริงๆนะครับว่าเขาได้มีการพูดคุยกันหรือยังอาจจะมีการตกลงอะไรกันแล้วเรียบร้อยก็ได้อาจจะสิ้นสุดฤดูกาลนี้แล้วค่อยคุยอาจจะจบจาก การทัวร์ดูไบแล้วกลับไปค่อยพูดคุยหรือเปล่าหรือจะรอให้จบฤดูกาลว่ากันเนี่ยมันก็ต้องรอดูสถานการณ์ครับตอนนี้ก็ต้องถามใจพี่น้องเอามาพูดวิเคราะห์กันเล่นๆว่า พี่ต้า ยังคงได้รับความไว้วางใจจากพี่น้อง FC ต่อหรือไม่ในการที่จะทำทีม Arsenal ต่อไปอีก <laughs> ลองคิดเล่นๆครับผมเก็บสถิติมา ในการคุมทีมของพี่มิเกลอาร์เตต้าครับตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยนะครับเริ่มต้นมาอาจจะไม่รายละเอียดอะไรมากนักนะครับพี่มิเกลต้าเนี่ยได้เข้ามา วันที่ 20 ธันวาของปี 2019 คือช่วงปลายปี ปีนั้นนะปี 2019-20 เนี่ยเราคุมทีมโดยพี่อูไนเอเมรี่ถ้าใครจำได้ครับมารับตำแหน่งต่อจากป๋าอาร์แซนเวนเกอร์พี่อูไนเอเมรี่ ได้เข้ามาคุมทีมนะคุมทีมแล้วก็ผลงานก็อย่างที่เราเห็นนะครับอาจจะเป็นเพราะว่า ช่วงระยะเวลาหรือว่าการปรับตัวของพี่อูไนที่เขามาจากสเปนเนี่ยและมายังไม่ทันได้ปรับตัวลานวิ่งลานบินอาจจะไม่มีแต่บอร์ดตอนนั้นคงทนกระแสอะไรไม่ไหว นะเราต้องเข้าใจนะว่าอูไนเอเมรี่เขาเข้ามาครั้งแรกในอังกฤษเขามาเจอสไตล์เนี่ยเขาอาจจะยังไม่คุ้นเคยอ่ะแต่พอเห็นไหมเขากลับมาภาค2กลับมากับแอสตันวิลล่าเขารู้หมดแล้วว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเล่นยังไงแล้วก็สามารถทำทีมแอสตันวิลล่าได้ดีขึ้นมาในฤดูกาลนี้ครับแต่ว่าเราไม่ว่ากันด้วยสถานการณ์ตอนนั้นด้วยวิกฤตตอนนั้นเนี่ยบอร์ดก็คงจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างครับก็เลยต้องแยกทางจากพี่อูไนเอเมรี่นะอูไนเอเมรี่ออกจากสโมสรไปเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2019 คนที่รับช่วงต่อรักษาการคือเฟดดี้ลูเบิร์กครับมานักอดีตนักเตะของเราชุดแชมป์ไร้พ่ายถ้าใครจำได้นะเฟดดี้ลูเบิร์กหัวสีสีอ่ะนะครับ เข้ามารักษาการตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนจนถึง วันที่ 20 เขารักษาการอยู่ประมาณเกือบเดือนนะเฟดดี้ลูเบิร์กหลังจากนั้นบุคคลที่เราไม่คาดคิดพูดง่ายๆคือพี่มิเกลอาร์เตต้าครับได้เข้ามา คุมทีมเริ่มคุมทีมอย่างเป็นทางการในวันที่ 20 ธันวาคมครับ 2500 ปี 2019 นะผลงานในพรีเมียร์ลีกหลังจากที่เข้ามาสานต่อเนี่ยจบที่อันดับ 8 นะครับไม่ได้ไปบอลยุโรปเลย <laughs> นะแต่ว่าสามารถเป็นแชมป์ FA ครับได้ นะก็ต้องยอมรับนะครับว่า แต่เป็น FA ครับที่หงอยๆอ่ะเพราะว่าช่วงนั้นโควิดถ้าใครหลายคนที่ผมเคยเล่าให้ฟังเตะในสนามปิดครับรอบชิงก็ชนะเชลซีนะเตะในสนามปิดก็เฮเฮกันอยู่แค่นั้นบรรยากาศมันก็เลยไม่ค่อย happy ไม่ค่อยแบบรื่นเริงอะไรเท่าไหร่แต่เราสาวก FC ก็รู้สึกยินดีเพราะเฮ้ยมันเป็นแชมป์แรกแล้วมันเลยเป็นแชมป์ FA ครับของเรานะครับ ฟุตบอล คาราบาวครับเราตกรอบ 4 นะยูโรป้าลีกตกรอบ 32 ทีมสุดท้ายเลยนะครับแล้วก็ตอนนั้นเรามีศูนย์หน้าตัวแบกก็คือปีแอร์นะครับเอมิลิกโอมาเบยองตอนนั้นก็เป็นศูนย์หน้าอยู่ 22 ประตูตอนนั้นพี่ต้าเข้ามาในช่วงของธันวาจนถึง จบฤดูกาลก็ไม่ได้ทำการเคลื่อนไหวอะไรมากมายครับมาในปี 2020 ที่เป็นการคุมทีมอย่างเต็มเต็มปีนะในปีแรกของการคุมทีมครับ พี่เมฆโอต้าจบอันดับ 8 อีกแล้ว 8 อีกแล้วนะ <laughs> ต้องย้ำว่า 8 อีกแล้วนะครับเอฟเอครับตกรอบ 4 ครับฟุตบอล คาราบาวครับตกรอบก่อนรองชนะเลิศนะได้แชมป์คอมมูนิตี้ชิล ได้แชมป์คอมมูนิตี้ชิลฟุตบอลยูโรปาลีกครับไปตกรอบรองชนะเลิศตอนนั้นนะตกรอบรองชนะเลิศเราได้ไปเตะเนื่องจากว่าเราได้แชมป์เอฟเอคัพมาก่อนถึงแม้ว่าจะได้อันดับ 8 นะครับพอในปี 2020 เนี่ย ตกรอบรองชนะเลิศแล้วก็ ไปไม่ถึงถ้วยอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะว่างเปล่าตอนนั้น ดาวซัลโวสูงสุดของเราก็คืออเล็กซองลากาซัตครับ13 ลูก <laughs> เป็นดาวซัลโวสูงสุดนะ13 ลูกแต่สิ่งที่พี่โอต้าเริ่มทำการเปลี่ยนแปลงก็คือเขาเข้ามาสะสาง ปัญหาร่วมกับพี่เอดูกัสปานะครับทั้งเรื่องค่าเหนื่อยนักเตะที่มันเว่นเวอร์ทั้งเรื่องของบรรยากาศภายในทีมที่มันเริ่มคุกรุ่นที่มันเริ่มมีการแบ่งพรรคแบ่งพวก บรรยากาศในห้องแต่งตัวไม่ดีนะครับ senior junior แยกกันอย่างชัดเจนครับอยู่ใครอยู่มันประมาณนี้นะต้องบอกกันตามตรงนะครับ พี่มิเกลต้าได้เข้ามาในปี 2020 หลังจากที่เริ่มคุมทีมเต็มตัวปีแรกเนี่ยมีการซื้อนะซื้อพาโบมาลีซึ่งตอนนี้ก็ย้ายออกไปแล้วนะ ได้ย้ายไปแล้วนะครับมีการเซ็นเซดริก ซัวเรสเข้ามานะเอาพอที่แบบเป็นเจ๋งๆนะเอาตัวของ กาเบรียลมากันเยสมาจากลิวครับตอนนั้นนะซื้อเข้ามา23 ล้าน ปอนด์นะ23 ล้านปอนด์เอาตัวของกาเบรียลมากันเยสมานะครับเอาพี่โทมัสปาเตนะครับซื้อมา45 ล้านปอนด์โอ้โหถือว่าสูงเลยช่วงนั้นนะครับเอามา2ตัว ถามตัวที่ถือว่า เป็น เต้ยอ่ะเป็นแบบเป็นเอามานะฮะน่าจะมันเป็นตัวหลักครับปล่อยนักเตะที่ ค่าเหนื่อยสูงๆอย่างวิลเลียน ที่มาอยู่กับเราปีหนึ่งพี่แกก็ ปล่อย ไม่ใช่ดิเอาวิลเลียนเข้ามาก่อน เซ็นวิลเลียนเข้ามาแบบฟรีด้วยแต่ค่าเหนื่อยก็เยอะนะครับหลังจากนั้นเนี่ยปล่อยนักเตะ ออก นะปล่อยนักเตะออกก็มีทั้งตัวของมาติคยานนะครับปล่อยออกไปแล้วก็ตัวของเอมิลิโอมาติเนสครับก็เลยขายไปให้กับแอสตันวิลล่า20 ล้านปอนด์นะอันนี้คือ การทำงานของพี่เมโอต้าแล้วก็มีการยืมนะครับยืมเป็นตัวของดานี่เซบายอสมาด้วยถ้าใครจำได้นะจากเรอัลมาดริดเสียดายนะตัวนี้ที่เราไม่สามารถที่จะ ซื้อขาดได้นะเพราะว่าเรอัลมาดริดเขาก็ไม่อยากปล่อยเหมือนกันนะพูดง่ายๆคือนะครับเพราะฉะนั้นก็ นี่คือผลงานของฤดูกาลแรกที่ทำได้เต็มตัวมาฤดูกาล 2021 เป็นฤดูกาลที่2นะครึ่งปีแรกไอ้ช่วงแต่ธันวานะผมยังไม่นับนะผมนับแค่ครึ่งปีนะฤดูกาลที่2ที่ทำการเต็มตัวนะปี 2021 ครับเราจบอันดับ5เว้ยเราขยับขึ้นมาจากอันดับ8นะครับ จบอันดับ5ด้วยการที่ฉิวเฉียดที่จะไปเล่นฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนิดเดียวโดนสเปอร์แซงช่วงท้ายฤดูกาล ถ้าใครจำได้นะเอฟเอครับตกรอบ3ครับตัวคาราบาวครับตกรอบรองชนะเลิศนะไม่ได้ไปยูโรนะจำได้ไหมถ้าใครจำได้อยู่ นะ <laughs> ครับเพราะนั้นก็ในฤดูกาลนั้นเนี่ย เรามีการซื้อนักเตะ หลายคนเหมือนกันครับเราซื้อนูโน่ตาวาเรสครับจากเบนฟิก้ามา 7.2 ล้านนะซื้อ แซมมี่โลคองก้านะจากอันเดเลสซื้อมา 15.75 ล้านนะ15 ล้านปอนด์พูดง่ายๆคือซื้อเบนไวท์ครับนะซื้อพี่เสือเบนไวท์มาตอน30 กรกฎาคมนะมาจากไบรตันเลย50 ล้านนะแล้วก็ ไปคว้าตัวกัปตันเอเรนการ์ดครับเมื่อวันที่20 สิงหาเหมือนกันจากเรอัลมาดริดด้วยราคาค่าตัว30 ล้านปอนด์โคตรถูก ต้องบอกเลยโคตรถูกนะสำหรับกัปตันเอเรนการ์ดครับ เอาตัวอารอนเลมเดลครับจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ24 ล้านปอนด์นะเซ็นเอาทาเครุโทมิยาสุครับจากโบโลญญาครับตอนนั้น16 ล้านปอนด์นะนี่คือขุมกำลังนักเตะที่พี่อาร์เตต้าซื้อเข้ามานะครับในช่วงปี 2021 นะแล้วก็ปล่อยไปหลายคนครับปล่อยได้ขายโจวิลล็อกนะขายโจวิลล็อกไปให้กับนิวคาสเซิล25 ล้านปล่อยวิลเลียนให้กลับไปบราซิลครับไปโครินเธียนเพราะว่าอะไร นักเตะมีค่าตัวมีค่าเหนื่อยสูงครับทั้งโคลาซินัทครับเจ้าหมีนะ ปล่อยไปกลับไปมาเซนะครับนั่นน่ะคาลัมแชมเบอร์ปล่อยไปครับแอสตันวิลล่าพวกเนี้ยแล้วก็ที่ปล่อยไปอีกคนหนึ่งก็คือพี่แอร์เอมิลิกโอมาบิยองปล่อยไปให้กับบาร์เซโลนาแบบไม่มีค่าตัวเพื่อลดเพดานค่าเหนื่อยนักเตะซึ่งเราสามารถลดได้เยอะจริงๆนะก็ถือว่าเป็นการทำงานในปีที่2ที่ค่อนข้างเข้มข้นครับเราไต่ขึ้นมาถึงอันดับ5มาปีแล้วเนี่ยปี 2022 2023 โอ้โหเป็นปีที่เราได้ลุ้นสนุกครับ เราได้ลุ้นสนุกถ้าใครจำได้เราเป็นจ่าฝูงอยู่200กว่าวัน <laughs> นะเป็นจ่าฝูงอยู่200กว่าวันแต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะไปถึงฝันได้ครับเราจบด้วยอันดับ2เราเป็นรองแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับเอฟเอคัพเราตกรอบ4คาราบาวเราตกรอบ3ยูโรปาลีกเราตกรอบ16ทีมสุดท้ายนะเรามีดาวซัลโวคนใหม่ก็คือกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับยิงไป15ลูกนะ <laughs> ถือว่า แล้วก็บูกาโยซาก้ายิงไป15ลูกทั้งคู่เลยเป็นดาวซัลโวของทีม ผลงาน กลับเข้ามาแล้วได้เบียดแชมป์จริงๆแต่ว่ามาหลุดแชมป์ในช่วงประมาณ 6-7 แมตช์สุดท้ายนะครับ ก็ต้อง พูดยังไงดีอ่ะ ถือว่าเป็นปีหนึ่งที่เราได้กลับมาได้ลุ้นสนุกนะผิดหวังบ้างสุดท้ายก็ลงด้วยความผิดหวังแต่ว่าเรากลับมีความหวังขึ้นมานะนักเตะที่เข้ามาตอนนั้นครับเราซื้อฟาบิโอวิเอล่านะครับ พี่ตาซื้อฟาบิโอวิเอล่ามา30ล้าน ซื้อตัวของ มาควินยอสครับจากบราซิลมาจะปีกกันนะ3ล้านซื้อแมตต์เทนเนอร์ครับ ซื้อแมตต์เทนเนอร์เนี่ย จากตัวของนิวแลนด์ลูเรชั่นนะครับมา7ล้านนะแล้วก็ซื้อคาเบียนเชซุส เอาเล็กซานเดอร์ชิเชนโกกาเบียนเชซุส45โอเล็กซานเดอร์ชิเชนโกเนี่ย30แล้วก็ตอนมกราตลาดมกราคมเนี่ยซื้อ เลโดทรอสซานะครับก็ใครจำมาได้ตอนนั้นซื้อมา21ล้านนะครับเราปล่อยใครไปบ้าง นะปล่อยใครบ้างปล่อยมาติโอเกนดูซี่ไปให้มาเซ9ล้าน ลดค่าเหนื่อยไง บางคนอาจจะปล่อยถูกแต่ว่าเมื่อมองระยะทางระยะไกลที่ค่าเหนื่อยที่เขารับอยู่เนี่ย ก็ต้องถือว่า พี่เกลตาได้ทำถูกครับปล่อยลียง ปล่อยตัวของลากาเซตมาให้กับลียงเลยแบบไม่มีค่าตัวยอมเลยอ่ะนะครับยอมเลยเพราะว่าต้องการที่จะ reset ค่าเหนื่อยใหม่นะครับนี่ก็คือการทำงานของพี่มิเกลต้าใน 3 ฤดูกาลครึ่งที่ผ่านมานะครับ ถามใจพี่น้องว่า ผลงานขนาดนี้ นะแล้วก็จนมาถึงต่อยอดในฤดูกาลนี้ที่เราคว้าตัวดิแคนไลส์นะครับ คว้าตัวคลายฮาวเวิร์ดเข้ามานะคว้าตัวยูเลียนทิมเบอร์เข้ามานะครับดาเอาลาวิดดาลายาเข้ามา แล้วก็ผลงานตอนนี้ก็อยู่ติด top four อยู่ ถามใจพี่น้องว่า ถ้าพี่น้องเป็นบอร์ดบริหารพี่น้องจะต่อสัญญาให้กับพี่มิเกลอาร์เตต้าให้โอกาสทำทีมให้โอกาสพี่ต้าทำทีม Arsenal ต่อไหม ถามไปเป็นการบ้าน <laughs> เอาไปคิดกันละกันนะครับหลังจากที่เรา ไม่ได้มีการลุ้นอะไรอย่างนี้มันตื่นเต้นมาตลอดนะครับฤดูกาลนี้ถึงแม้ว่าจะมีผิดหวังมั่งสมหวังมั่งแต่มันก็เป็นสีสันของฟุตบอลนะ ถามใจผม ซึ่งไม่เป็นการชี้แนะนะครับไม่เป็นการชี้แนะนะ บอร์ดคงจะดู ผลงานในฤดูกาลนี้ก่อน ผลงานฤดูกาลนี้ก่อนว่าไปได้ขนาดไหน ไปได้ขนาดไหนถามผมถ้าในฤดูกาลนี้ครับมกราคมนี้ไม่มีใครเข้ามาเสริมนะ ไม่มีใครเข้ามาเสริม เราสามารถติด top four ได้แต่ถ้าถึงแชมป์นั้นไม่กล้าที่จะ ไปไกลถึงขนาดนั้นความคิดผม นะครับ อีกครั้งนะถ้าในฤดูกาลนี้เปิดมกราคมเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยมกราคมเนี่ยถ้าเราไม่มีใครมาเสริมในเรื่องของโดยเฉพาะ อาวุธหนักผมว่าเรายังติด top four ครับ แต่เรื่องแชมป์ เหนื่อยต้องใช้คำว่าเหนื่อยผมไม่กล้าที่จะไปถึงตรงนั้นส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนี้เราเหลือแค่2รายการนะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนี้เดี๋ยวเราจะเจอกับปอร์โต้ นะครับเจอกับปอร์โต้ซึ่งถามเอาใจตรงๆเอาใจจริงๆด้วยชื่อชั้นด้วยรูปแบบการเล่นด้วยอะไรต่างๆผมว่าเราน่าผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้าย นะครับ ผมว่าเราน่าจะผ่านเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ว่าเราจะไปเจอใครในรอบ8ทีมสุดท้ายตรงนั้นมากกว่า <laughs> นะตอนนั้นนะครับก็ต้องไปวัดกันแต่ถามว่า ถ้าเป็นผม ถ้าให้โอกาส ผมอยากให้พี่ต้าได้ทำต่อ ความคิดผมนะ ผมอยากให้เขาต่อยอดเพราะเขาวางรากฐานมาดีแล้วตอนนี้ นักเตะเริ่มกำลังเข้าที่เข้าทางมันอาจจะเร็วไปไหมที่เราจะลุ้นแชมป์อันนี้ก็ แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับแต่สำหรับตัวผมผมว่า เฮ้ยเรามาถูกทาง เรามาได้ถูกทางเรากำจัดขยะเรากำจัดสิ่งไม่ดีไม่ดีอะไรออกจากเราเอาสิ่งดีๆเข้ามาแล้วเริ่มทำการหล่อหลอม มาทำการหล่อหลอม มันก็อาจจะเป็นว่าอาจจะเก่งเร็วเหมือนอย่างที่เคยบอก จนเราทำให้เราตั้งความหวังพอเราตั้งความหวังปุ๊บพอแพ้มา ความผิดหวังก็ยังมี <laughs> นะครับความผิดหวังก็ยังมี ซึ่งมันห้ามกันไม่ได้แต่ถ้าถามใจผมผมว่าบอร์ดน่าจะต่อไม่ว่าสถานการณ์ในฤดูกาลนี้จะจบลงตรงไหน นะผมว่าบอร์ดต้องต่อแต่ห้ามหลุด top four นะบอกก่อน <laughs> ห้ามหลุด top four นะครับห้ามหลุดเด็ดขาดเพราะว่า เม็ดเงินจาก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันเยอะ มันสามารถเข้ามาต่อยอดเข้ามาสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างจริงๆเพราะนั้นห้ามหลุด top four เด็ดขาดเดี๋ยวลองดูแล้วกันครับ วันนี้วันที่11เหลือเวลาอีก19วัน20วันในการที่พี่ต้าจะต้องดำเนินอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเรื่องนักเตะซึ่งผมมีรายชื่อนักเตะเมื่อวานนี้ได้คุยกับสายข่าวของผมคุยแบบลึกเลยเอ้าตอนนี้ถามจริงๆเลย Arsenal เราสนใจใครบ้างที่จริงจังนะแล้วก็ สายข่าวผม ได้ส่งชื่อมา3คนแต่ผมยังอุ๊บอิบไม่บอกใครขอไปนั่งวิเคราะห์นั่งคุยเดี๋ยววันนี้คงมีเวลาได้นั่งคุยกันอีกดีนะครับว่าเป็นใครบ้างนะเป็น3คนที่พวกท่านไม่ได้นึกแน่ๆไม่ได้ดู ไม่ได้อยู่ในกระแสโซเชียลนี้เลยอ่ะ <laughs> เป็นศูนย์หน้าทั้ง3คนเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งละกันนะครับอ้าวโอเควันนี้ก็คงประมาณนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับฝากสนับสนุน เม็ดฟูแดง แรงฤทธิ์ครับผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำให้ร่างกายเกิดความสมดุลทำให้ร่างกาย สดชื่นช่วยดูแลอวัยวะภายในและทำให้เรารู้สึกสดชื่นแจ่มใสเบิกบานอารมณ์ดีจริงๆนะครับสำหรับเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์ครับบูมดีนะครับ620 บาทส่งทั่วไทยนะมี20 เม็ดก็ ใครสะดวกใครอะไรก็ฝาก ทักทายฝากสนับสนุนด้วยละกันครับติดต่อมาได้ทางไลน์ทาง Facebook นะอย่างที่เคยปักให้เห็นละกันนะวันนี้ก็เดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยครับฝาก เดินทางไปไหนบ้างก็แบบ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปลาวทุกท่านครับ ส่งกำลังใจไปให้กับพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้เมื่อคืนก็ เสียชีวิตไปอีกหนึ่งแล้วนะก็ฟังข่าวตรงนี้ผมรู้สึกแบบไม่ดีอ่ะนะไม่ดีบาดเจ็บหนึ่งแล้วก็เอาจริงบาดเจ็บสองครับแล้วก็ล่าสุดมาพี่น้องก็เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่อีกแล้วนะครับก็ขอให้ทุกท่าน ระวังเนื้อระวังตัวให้ดีนะแล้วก็ระมัดระวังทุกรอบทุกอย่างเลยครับก็ขอให้เหตุการณ์ทุกอย่างมันกลับมาสู่ความสงบโดยเร็วนะโอ้โหมีภาพมีคลิปอะไรเห็นหมดเลยก็รู้สึกไม่ดีนะก็ขอให้ปลอดภัยกันครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ